สวัสดีครับ สวัสดี YouTube Channel ป๋าหมีปักหมุด วันนี้นะฮะเรามีคอนเทนต์ใหม่ครับที่เกี่ยวกับการรณรงค์เรื่องของการใส่หมวกกันน็อกว่าผู้ชายใส่หมวกกันน็อกกับไม่ใส่อันไหนเท่กว่ากันครับ ลองดูครับว่าน้องๆสาวๆเขาจะชอบแบบไหนมากกว่ากันครับ ไปดูกันเลย
เธออย่ามางิงงงิงงงิงทำตัวฟริงฟงฟิงฟงฟิงแล้วเธอก็ทิ้งทิ้งทิ้งแล้วก็ทิ้งฉันไป
สวัสดีค่ะ พี่มีคำถามถามครับว่า ระหว่างผู้ชายใส่หมวกกับผู้ชายไม่ใส่หมวกอันไหนเท่กว่ากัน
ใส่หมวก
โอเค งั้นขอสามคำหน่อย
ใส่หมวก
bye bye
ต้องใส่หมวกกันน็อกสิคะ
ขอสามคำครับ
ปลอดภัยไว้ก่อน
มันเกินอาจารย์ฮะ ขอสามคำ ขอสามคำค่ะ ระหว่างผู้ชายใส่หมวกกันน็อกกับไม่ใส่อันไหนเท่กว่ากันเอ่ย
ใส่ค่ะ
ขอสามคำครับ
ใส่ค่ะค่ะ
ใส่ขาขาวโอเคจ้า ระหว่างผู้ชายใส่หมวกกันน็อกกับไม่ใส่อันไหนเท่กว่ากัน
ใส่หมวกค่ะ
ขอสามคำจ้า
โซผัวมาก
ระหว่างผู้ชายใส่หมวกกันน็อกกับไม่ใส่อันไหนเท่กว่ากัน
ใส่หมวกกันน็อคค่ะ
ขอสามคำจ้า
ใส่หมวกเถอะ
ใส่หมวกเถิด
ใส่หมวกค่ะ
ขอสามคำ
So handsome.
ระหว่างผู้ชายใส่หมวกกันน็อกกับไม่ใส่หมวกกันน็อกอันไหนดูดีกว่ากันฮะ
ผู้ชายใส่หมวกกันน็อก
เพราะอะไรครับขอสามคำฮะ
มันหล่อดี
มันหล่อดีขอบคุณมากจ้า
ใส่หมวกกันน็อกค่ะ
ขอสามคำครับ
คุณหล่อมาก
เอ่อน้องครับระหว่างผู้ชายใส่หมวกกันน็อกกับไม่ใส่อันไหนเท่กว่ากันครับ
ใส่หมวกกันน็อกค่ะ
ขอสามคำจ้า
หล่อมากค่ะ
จ้าบ๊ายบายระหว่างผู้ชายใส่หมวกกันน็อกกับไม่ใส่อันไหนเท่กว่ากันฮะ
ใส่
ขอสามคำจ้า
เท่มากค่ะ
ขอบคุณจ้า